สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับ FC 25 ครับ และวันนี้เรามาอยู่กับทีมอย่างสโต๊กซิตี้ครับ แน่นอนครับถ้าเราพูดถึงสโต๊กซิตี้เนี่ยภาพจำนะครับทุกคนก็คือฟุตบอลโยนยาวฟุตบอล direct แบบที่เราเคยจำกันมาในสมัยก่อนครับ เวลาเราพูดบอล direct นะครับผมเราจะนึกถึงสโต๊กเป็นทีมแรกเลยครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสโต๊กเนี่ยเป็นบอล direct และใน part นี้ครับเราจะมาสร้างแบบจำแบบใหม่ครับให้กับแฟนๆที่มีต่อสโต๊กนะเป็นสโต๊กที่มีระบบระเบียบ และไม่ได้มีดีแค่บอล direct นั่นเองครับ และวันนี้ครับเรามาอยู่กับโค้ชชาวสเปนครับที่มีนามว่าเมนาซาวิโอครับทุกคนเป็นโค้ชชาวสเปนที่จะมาติดตั้งระบบนะครับให้กับสโต๊กซิตี้ในปี 2025 นั่นเอง หากใครที่ต้องการเติม coin ให้นึกถึงไอเทม D2R เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกและก็สะดวกรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่า PC มีให้เลือกทุกแพลตฟอร์ม กับราคาที่ย่อมเยา และอย่าลืมใส่โค้ด BB What the fuck เพื่อลดเพิ่มอีก 5% ให้นึกถึงไอเทม D2R รับเติม coin สะดวกและก็รวดเร็วทันใจ แน่นอนครับถ้าเราพูดถึง Stoke City นะครับผมอย่างที่บอกไปเนี่ยภาพจำมันคือบอล direct ถูกต้องไหมและแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเราจะเซตนะครับผมระบบที่มันตรงข้ามกับบอล direct เนี่ยมันก็คงเป็นระบบอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากระบบติกิตาก้านั่นเองครับ ถ้าเราจะหาอะไรที่มันสุดโต่งแล้วก็ตรงข้ามกับบอล direct เนี่ยก็คือบอลภาคพื้นทุกคนซึ่งเราจะเซตนะครับผมหน้าที่ของแต่ละคนเริ่มจากผู้รักษาประตูต้องเป็น sweeper keeper แน่ๆเลยครับ ในส่วนของกองหลังครับเป็น ball defender ทั้งขวาและซ้ายนั่นเองครับ fall back ครับหรือว่า invert full back นะครับผมเราจะใช้ทั้งขวาและก็ซ้ายเหมือนกันนะครับผมในส่วนแผนนี้ครับเราจะมี holding นะครับผมตรงกองกลางตัวรับเพียงแค่1คนนะ และก็เลือกเป็นในส่วนของ CM ฝั่งขวาเนี่ยเป็น deep lying นะครับผมสไตล์ build up นั่นเอง แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเป็น CM นะครับผมสาย playmaker 1คนเป็นตัวรุกนะฮะ และก็ปีกขวานะครับผมตามระบบนะ และก็กองหน้าเนี่ยเป็นกองหน้าสายเชื่อมแบบ false nine ก็จะเน้นการครองบอลและเข้าทำเป็นชุดเป็นทีมนะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราจะหาเลือกนักเตะเข้ามาในเซตนี้ของสโต๊กในปีนี้เนี่ยจะเลือกใครเข้ามาสู่ทีมกันบ้างแหละครับ ระบบที่ครองบอลเหนียวเหนียวครองบอลแน่นๆเนี่ยคือความสำคัญในเรื่องของ status vision และก็การจ่ายบอลนะ แน่นอนครับว่ากลางรับแต่ละคนของสโต๊กนะตอนนี้เนี่ยไล่จากด้านของเซโกะนะครับผมเบอร์เกอร์ทอมสันเพียสันเบเกอร์ครับมีค่า vision และก็จ่ายบอลค่อนข้างต่ำครับนั่นหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวล 5 คนนี้เนี่ยไม่มีใครเหมาะเป็นตัวจริงให้กับสโต๊กซิตี้ในปีนี้เลยครับ ในตำแหน่งแกนกลางกระดูกสันหลังของทีมนะอะไรครับผมแดนกลาง3แคนดิเดตนะครับผมอย่างจะได้ของอเล็กซานเดอร์พราฟโลวิชครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีละจากบาโยนิกพี่แกเนี่ยเป็นนักเตะมี potential สูงมาก แต่ว่าในรายพราฟโลวิชเนี่ยผมว่านะเราอาจจะต้องเป็นดีลขอยืมครับถ้าจะซื้อเลยเนี่ยเอาจริงๆก็เจ็บนะเพราะว่า 13 ล้านปอนด์นี่ก็คือเงินเกือบราวๆ 70% ของ budget ฤดูกาลนี้เลยนะทางด้านของพาฟโลวิชครับในส่วนคนที่2ครับคือทางด้านของอาเดียนเบอร์นาเบครับเป็นกองกลางนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ ราคาอาจจะ drop ลงมา status ก็ drop ลงมาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ต่างกับพาฟโลวิกมากครับ ราคาก็ถือว่า drop ลงมาหน่อยนะครับผมในกรณีที่เราไม่ได้พาฟโลวิกทั้งซื้อหรือว่ายืมนะครับก็จะ drop ลงมาเป็นอาเดรียนแทน คนสุดท้ายครับเป็นด้านของเซกิโออัลทิมิราครับเป็นกองกลางนะครับผมจากเรอัลเบติสตัวนี้ราคาต่ำสุดนะครับเกรดก็จะต่ำสุดนะครับแต่ว่าก็อยู่ในข่ายที่เติบโตและพัฒนาได้ดีครับแล้วประเด็นคือบาเยิร์นไม่ยอมให้ยืมครับทุกคนพาฟโลวิกเนี่ยน่าสนใจครับแต่ว่าถ้าเราซื้อไปเนี่ยเราจะเหลือ budget น้อยมากเลยครับแต่ถ้าเกิดเบนาแบร์เนี่ยเราปิดดีลได้ราวๆ10 ล้านเศษนะผมมองว่าก็จะเหลือเงินอีกเพื่อที่จะไปเสริมทัพในตัวอื่นอีกเยอะเลยนะถ้าเกิดให้เลือกนะครับผมกับความคุ้มค่าแล้วก็เงินที่เรามีตอนนี้ผมมองว่าเป็นเบนาแบร์นะอย่างที่เห็นครับเรามีงบราวๆ 18M ถ้าเราใช้ตรงนี้ไปเนี่ยเราก็จะเหลือประมาณ 7-8M เศษนะซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้เงินก้อนใหญ่ครับอะไรครับผมเดี๋ยวเราจะยื่นไปก่อนที่ 6.5 ล้านบวกกับวอสเตอร์เบอร์เกอร์ครับดูซิว่าฝั่งของปาม่าจะโอเคหรือเปล่าครับปาม่าโอเคกับการแลกครับแต่ขอสัก 8 ล้านปอนด์นะอะไรครับผมปาม่าโอเคนะกับการแลกตัวซึ่งเดี๋ยวเราจะขอต่อรองราคาเล็กน้อยผมมองว่าสักประมาณ 7 ล้านปอนด์บวกกับวอสเตอร์เบอร์เกอร์แล้วกันนะครับถือว่าน่าจะเป็นราคาที่สูสีอะไรครับเรียบร้อยครับก็ปิดดีลได้ครับถือว่าราคายังพอรับได้นะ และนี่คือ status ของกองกลางรายนี้นะครับพี่แกเล่นเป็น CDM ครับสามารถเล่นได้เป็น Holding แล้วก็ Deep Lying นะซึ่งแน่นอนครับจุดเด่นของพี่แกก็อย่างที่ผมบอกไปคือผมต้องการคนที่มี vision ค่อนข้างเยอะหน่อยซึ่งโอเค vision พี่แกดีกว่าที่เรามีนะครับผมและก็เรื่องของการจ่ายบอล long pass short pass ถือว่าค่อนข้างแม่นยำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นหนึ่งนักเตะที่น่าจะเข้ามายกระดับแผงกลางให้กับเราได้ดีเลย อะไรครับผมนี่คือยุคใหม่ของสโต๊คของแท้ครับกับการเสริมกลางรับนะครับแบบคุมจังหวะเข้าสู่ทีม ข้อเสียของอาเดียนเนี่ยผมว่ามีอย่างเดียวครับก็คือเรื่องของตัวพี่แกนเล็กนะเซนเตอร์ของเรา 5 คนเนี่ยมีเบนวิลมอตนะครับคนเดียวที่เล่นบอล playing defender ได้ก็คือมีทักษะในการออกบอลในส่วนของแนวหลังนะที่เหลือทุกคนโอ้โหไม่มีใครเป็น ball playing นะในตำแหน่ง CB ครับโอ้โหนี่คืออาการหนักนะต้องเซตใหม่หมดเลยนะเนี่ยล่าสุดนะครับผมเราก็สนใจครับกองหลังจากอาจากอัมสเตอร์ดัมครับวัย 21 ปีนะครับผมยูริบัสนะครับผมเป็นกองหลังที่เล่นเป็น ball playing defender ได้นะครับผมแล้วก็ออกบอลได้ดีนะ short pass พี่แกค่อนข้างโอเคครับค่า control บอลก็ดีก็ถือว่ากองหลังที่เล่นบอลภาคพื้นแล้วก็เท้าดีครับถนัดเท้าซ้ายด้วยครับในเรื่องของ play style ก็จะมี intercept และเราก็ปิดดีลได้ที่ 4 ล้านปอนด์ครับนี่คือกดมากที่สุดได้เท่านี้เลยครับก็ถือว่าเป็น1ดีลที่อาจจะต้องลงทุนนิดนึงครับก็เป็นการเดินทางเข้าสู่ทีมคนที่2นะครับผมก็เป็นกองหลังที่ต้องใช้เวลาพัฒนาครับมี potential นะครับ ส่วนสูงนะถ้าเทียบกับเซนเตอร์เนี่ยอาจจะตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องดูเลยครับว่าน้องเนี่ยจะ จัดการกับการเล่นเกมรับได้ดีสักแค่ไหนครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยเราเสริมมา2คนเนี่ย เป็น2คนที่ตัวไม่ค่อยสูงทั้งคู่นะ อาจจะมีปัญหาให้เราต้องมาเครียดได้ในอนาคตนะครับเนี่ย และก็เรียบร้อยครับในส่วนของบาสนะครับก็จะเข้ามายืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับลงตรงนี้เลยนะครับผมให้กับเราก็อย่างที่บอกครับเรื่องของความสูงเป็นแค่6ฟุตเท่านั้นเดี๋ยวต้องดูครับว่าน้องจะเป็นปัญหามากหรือเปล่าเมื่อต้องลงเล่นจริงๆในแชมเปี้ยนชิพนะไล่มาที่แบ็กซ้ายครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่2แคนดิเดตหลักนะคือ2คนนี้ราคาไม่แพงทั้งคู่ครับแต่ว่าเรตติ้งห่างกันพอสมควรอายุเท่ากันด้วยคนแรกเนี่ยคือดาวรุ่งจากอาร์เซนอลครับคือไมล์สเกลลี่นะครับเป็นแบ็กซ้ายที่เล่นเป็น false back ได้ครับคือเราต้องการเลยครับคนที่2เนี่ยคือแฮร์รี่อามาสเอาจริงผมก็ชอบนะอามาสครับแต่ว่าอามาสเนี่ยเขาเป็นสายวิงแบ็กซะมากกว่านะแต่ว่าถ้าจะปรับไปเล่น false back ก็อาจจะได้ครับเด็กดาวรุ่งจาก2บ้านเนี่ยผมมองว่าไมล์สเกลลี่ยังคงน่าสนใจมากกว่านะผมก็เลยคิดว่าเราจะดึงไมล์สเกลลี่เข้าสู่ทีมครับอะไรครับผมสเกลลี่ครับราคาเริ่มต้นที่ 1.7 ล้านปอนด์ครับผมจะยื่นไปที่ 1.2 ล้านปอนด์ครับบวกกับ sell on clause ที่ 15% นะเป็นการล่อตาล่อใจมิเกลอาร์เตต้าครับกับน้องสัญญาเหลือเพียงแค่11 เดือนนะแล้วอาร์เตต้าโอเคครับโอ้ถือว่างานไวครับไม่บ่อยครับที่เราจะได้ดึงเด็กอาร์เซนอลเข้าสู่ทีมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่เอาล่ะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นนักเตะที่ น่าจะเข้ามาช่วยสโต๊กในทิศทางที่ดีขึ้นเลยครับ แบ็กซ้ายครับทุกคนเราก็จะใส่สเกลลี่ครับเข้าสู่ทีมเราเป็นที่เรียบร้อยครับอันจริงเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้มี status สูงกว่าแบ็กซ้ายคนอื่นนะแต่ผมมองว่าเราซื้ออนาคตครับก็อาจจะให้โอกาสน้องมากกว่าคนอื่นนิดนึงครับเรียกว่าเป็นลูกรักแหละ <laughs> เรามาต่อที่ฝั่งแบ็กขวาครับทุกคนเราก็ไปตกลงปรงใจครับที่ชื่นชอบทางด้านของมาร์คพูบิลนะครับเป็นแบ็คขวานะครับผมที่เล่นเป็น false back ได้ตามที่เราต้องการเป๊ะๆเลยครับและก็เอาจริง status พี่แกถือว่าดูดีนะครับกว่าที่เราเซ็นคือในรายของมาร์คพูบิลเนี่ยครับผมเป็นกองหลังแบ็คขวาใช่ไหมแต่ผมอะไม่รู้นะผมอยากจะลอง advance นะครับผมข้ามไปอีกหนึ่งขั้นนะ ผมว่าไอ้เจ้าพูบิลเนี่ยส่วนสูงมัน6ฟุต3ถูกต้องไหม status แบบนี้นะครับความเร็วแบบนี้ความแข็งแกร่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ทักษะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ play style แบบนี้เนี่ยมี play style aerial ด้วยครับคือเล่นลูกอากาศได้ดีผมว่าแม่งเปลี่ยนนะครับผมให้มันมาเป็น CB ดีไหม เอ้ยผมว่าเราสามารถประยุกต์ได้นะ ในรายของพูบิลครับผมก็เลยเลิกเอาได้ของแซมกาลาเกอร์เนี่ยไปแลกไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่านะ เขาไม่เอากาลาเกอร์ครับแต่เขาขอ5ล้านกลมๆโอ้โห มาแนวตึงเฉยเลยฮะ งั้นเราอาจจะต้องขอต่อรองเล็กน้อยครับเป็น 3.75 ล้านปอนด์นะ5ล้านผมว่ามันก็หนักไปแล้วเงินเราไม่เหลือเลยฮะ อะไรครับผมขอต่อรองอีกนิดนึงเป็น 3.85 แล้วกัน เราก็ต้องต่อรองทุกวิถีทางเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ถือว่าอเมเรียใจดีนะผมมองว่าเขาใจดีมากครับเขาลดให้เราค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ปิดดีลได้ด้วยที่ราคา 3.85 ล้านปอนด์ครับอะไรครับผมสโต๊กซิตี้ครับเปิดตัวกองหลังอย่างมาร์สพูบิลครับ เนี่ยทุกคนครับพี่แกคือสูงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า basic พื้นฐานพี่แกดูดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวต้องดูครับว่ามันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนกับการเปลี่ยน develop จาก RB เป็น CB ครับ ถ้าเกิดได้เนี่ยผมว่า work มากครับทางด้านของภูบิลเนี่ยเหมาะกับเป็นเซนเตอร์ให้กับเราจัดๆเลย นี่ทุกคนในส่วนของภูบิลเนี่ยคือเขาเป็นแบ็คขวาแหละโอเค แต่ว่าถ้าเราให้เล่นเป็น CB เนี่ยปุ๊บ อ่ะจริงๆพี่แกก็ไม่ได้มีแบบเครื่องหมายตกใจแบบเล่นไม่ได้นะผมว่าก็ อาจจะได้นะเอาจริงๆนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อะไรครับผมมาสืบกันหน่อยสินะว่าจะเป็นอย่างไรครับภูบิล พี่แก develop นะครับผมเป็นทางด้านของเซนเตอร์ได้ไหม เปลี่ยน position เป็นเซนเตอร์ป้าบเฮ้ย2 week เฮ้ยแสดงว่าพี่แกก็เป็นงานอยู่แล้วดิ เฮ้ยผมว่าแจ่มเลยอย่างเงี้ยเป็นงานอยู่แล้วก็โอเคงั้นผมเปลี่ยนเป็นเซนเตอร์ดีกว่าเพราะทรงมันดูเป็นเซนเตอร์มากกว่าเป็นแบ็คขวานะทุกคน อะไรครับผมนี่คือ 4 ตัวแรกครับที่เราเซ็นเข้ามานี่เป็นเซตแนวรับหมดเลยนะก็คือเราเซตตั้งแต่แผงหลังครับทุกคนอาเดรียนนะครับผมคนแรกเข้าสู่ทีมครับด้วยราคา 7 ล้าน อันนี้ถือว่าแพงสุดแล้วรองลงมาก็คือทางด้านของยูนิบัสนะครับผม 4 ล้านปอนด์ทางด้านของริสกาลี่นะครับผมพี่แกก็ 1.2 ล้านปอนด์และก็สุดท้ายครับทุกคนเป็นภูบิวนะครับที่ 3.85 ล้านปอนด์นะครับ4คนนี้ก็ผมว่าดูทรงเป็นยุคใหม่ของสโต๊กนะแต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายตำแหน่งครับและเราต้องไปหมุนเวียนครับกับการขายออกเพื่อหาเงินก็มาเสริมทัพกันก่อนนะฮะและในรายของกองหน้านะครับผมคนแรกเนี่ยที่ผมเล็งไว้ก็คือทางด้านของซิลแวนนะครับผมเป็นกองหน้าจากอเมริกานู่นเลยครับค่อนข้างไกลครับราคาอยู่ราว2ล้านปอนด์นะค่อนข้างดีนะครับอาจจะติดเรื่องของ stamina อาจจะต้องเพิ่มอีกในอนาคตนะเป็นกองหน้าที่เล่นด้วย ball control ที่ดีครับเลี้ยงบอลได้ดีด้วยครับแล้วก็ vision พี่แกดีนะอันเนี้ยแอบชื่นชอบมากๆเลยครับแต่ติดตรงที่ว่าพี่แกไม่มี play style เลยแต่ไม่รู้อนาคตจะผุดขึ้นมาหรือเปล่านะก็ต้องรอดู ทางด้านของควินซารูแวนนะครับผมเป็นกองหน้าจากฟากฝั่งของอเมริกานู่นเลยครับ scout บอกว่ามีโอกาสจะปิดด้วยราคานี้นะอาจจะให้เปอร์เซ็นต์ on cross ไปสักประมาณ 10% นะครับผมเพื่อเรียกความสนใจเพิ่มนิดนึงครับเดี๋ยวดูซิว่าฝั่งของต้นสังกัดของเขาจะว่าอย่างไรกับราคานี้แล้วปิดดิวครับโอ้ยอดเยี่ยมครับเอาเลยครับซิลแวนถือว่า status ตอนนี้ยังไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าผมเชื่อว่าได้ลงกับเราเนี่ยอาจจะพัฒนาแล้วก็เติบโตเป็นตัวหลักได้อย่างไม่ยากนะคืออย่างที่บอกครับ type false nine เป๊ะที่เราต้องการนะครับเป็นกองหน้าที่มีความเร็วระดับกลางๆนะครับผมแล้วก็มี vision ด้วยคือเราต้องการนักเตะที่มี vision ที่ดีนะครับต่อมาคือ ball control พี่แกดีเลี้ยงบอลดันดีอีกโอ้โหถือว่าใช้ได้ long pass short pass เนี่ยเอาจริงๆพี่แกก็เกือบจะสีเขียวนะอีกนิดเดียวเท่านั้นผมว่ามันค่อนข้างตรงสเปคมากๆนะทางด้านของควีนซิลแวนเนี่ยฮะ อะไรครับผมถือว่าเป็นกองหน้าที่เรตติ้งตอนนี้อาจจะยังคาดหวังมากไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า เราจะปลุกปั้นให้ทีมนี้เนี่ยเป็นชุดเริ่มต้นนะครับผมที่ดีนะเป็น Class of 25 ไปเลยแล้วกันอ่ะ <laughs> เพราะว่าทีมชุดนี้ครับเราเซ็นนะครับในส่วนของกลางรับเซตแนวหลังหมดแล้วกองหน้าก็มาใหม่แล้วเหลือแค่มิดฟิลด์ครับบางตำแหน่งที่ต้องเติมนะครับ ต้องมาดูครับว่าเมื่อลงครบทีมแล้วเนี่ยทีมจะไปได้ทิศทางที่ดีสักแค่ไหนครับทุกคนก็ในส่วนของควินซิลแวนนะครับเรตติ้งเนี่ยเอาจริงก็อาจจะยังไม่ดีกว่ากองหน้าที่เหลือของเราสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเราพูดถึงความเฉพาะเจาะจงในเรื่องของทักษะการเล่นผมว่าควินซิลแวนโอเคครับก็เป็นหน้าเป้าให้กับเราไปเลยอะไรครับผมโค้ชของเราก็เตรียมตัวครับเปิดตัวเกมแรกครับกับการโมทีมใหม่ครับเดี๋ยวดูซิว่าสโต๊คซิตี้จะเป็นอย่างไรครับในเกมเดบิวต์เกมแรกของโค้ชของเราครับ ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่า add ไลน์ที่ SI แอปถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ใครอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปี และผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย อย่างที่เห็นครับในเกมแรกเราจะใช้ชุดนี้ครับลงไปลุยกันเลยครับผมซึ่งเอาจริงก็ยังเหลือในตำแหน่ง CM นะครับ2ตัวที่ยังเป็นของทีมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะในตำแหน่งผู้รักษาประตูอาจจะยังไม่จำเป็นมากนะครับผมก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะจริงๆเอาละครับเกมแรกของสโต๊คซิตี้ครับเปิดตัวแล้วนะครับผมเป็นการอุ่นเครื่องนะครับแล้ววันนี้ครับสโต๊คซิตี้เจอกับทางด้านของ เอลเดนเซ่นะครับผมถือว่าได้ test แน่ๆครับหลายๆคนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยคือได้ลงครั้งแรกเหมือนกันแหละครับหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะ เอาละครับผมเกมแรกครับของโซกเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เอาละครับมาดูกัน บาสออกซ้ายไป เล่นสั้นครับวันนี้เราจะเน้นจ่ายบอลสั้นครับตามสเต็ปของฟุตบอลที่เราควรจะเป็น มาสวยครับมอร์แกน เซอร์แวนออกซ้ายไปครับมาที่คูมาส คูมาสไม่โยนครับ คูมาจีมาแล้วคูมาจังหวะนี้ต้องเปิดแล้วยอดมาสวยๆโอ้โหเกือบถึง เก็บมาได้ครับที่เซโก้ฝ่ามาที่เบราบี้แล้วเบราบี้ซ้ายกดแรงๆโอ้โหได้ลุ้นเลยครับแม่ ถือว่าเราขึงซ้ายขวาเก็บจังหวะ2ได้ดีมากครับ และเอเดเซ่เก็บจังหวะ2ได้แต่เขายังไปเร็วไม่ได้ครับและกระชากขึ้นมา มาคาสโอ้ส่งสวยครับจังหวะนี้บันเทิงแล้วและหลุดขึ้นมาเขาปาดยาวๆมาแต่โอ้เขาเลือกเล่นเพนี้ไม่ดีครับโอ้โหแล้วเซตกันใหม่ครับที่แดนหลังครับคูมาส จี้เข้าได้มาสวยครับเซลแวน เห็นขวาส่งมาดีมากๆแล้วมานโฮมยิงเรียบร้อยเลย โอ้ต้องชมสายตาของเซลแวนเลยครับนี่คือ Feel ของ false nine ที่เราต้องการนั่นคือลงมาเชื่อมแล้วก็ถ่ายออกให้ตัวปีก อย่างมานโฮปได้สวยเลยครับ เนี่ยสโลแวนแทงมาดีมากและหลุดครับมานโฮปก็พี่แกได้ดวล1 ต่อ 1แล้วก็ไม่ยากครับถือว่ามุมมันเปิดนะฮะ และเป็นดูครับสโลแวน พี่แกเห็นปุ๊บถ่ายปั๊บและเนี่ยแหละคือเราต้องการ false nine แบบนี้ซึ่งโอ้โห เกมแรกก็มี assist แล้วสโลแวนนะธรรมดาที่ไหนฮะ นะครับผมเกมเริ่มต้นมาไม่นานครับเราได้ประตูขึ้นนำมาสวยที่เบนาบี้เก็บได้หมดครับโอ้สวยงามจะจัดครับฝากเข้ามาด้านใน เซโก้ออกซ้ายไปครับ มาที่สกาลี่ ส่งมาที่คูมาร์ตเล่นช่องตรงกลางมาสวยๆครับฝากมาโมรันออกมาจังหวะนี้แล้วสโลแวนเห็นขวาอีกแล้วสโลแวนส่งมาที่มานโฮปมานโฮปตัดเข้าด้านในตบกลับมาสโลแวนแล้วจับแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกแม่สองคนนี้มันเชื่อมกันถึงตลอดเป็นกลางรับคอยเชื่อมครับก็ถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้ครับ คืนมาสกาลี่ฝากตรงกลางมาครับสโลแวนเคาะมาจังหวะนี้แล้วสโลแวนขอซ้ายสโลแวนจิ้มออกมาไม่ฝืนครับสกาลี่คืนกลับมา คูมาร์ต ย้อนกลับไปครับไบนามี่ แล้วจังหวะนี้กอสยังไปไม่ได้ครับเราไม่ได้ก็คืนครับทุกคนเราเน้นครองเกม ออกมาที่คูมาส ฝากมาขอไปสกาลี่เข้าตรงกลาง เซโก้ แล้วดูครับพยายามจะป้อมาแล้วแทงตรงกลางไปสวยจังหวะนี้มอรันออกซ้ายแม่จะหลอกไปหนึ่งทีแต่ว่าเขาเก็บได้และเราเก็บจังหวะ2ครับโอ้โหสโต๊กจังหวะที่2เราเคลียร์ปั๊มมาได้ไหม และจังหวะที่2โอ้โหบาดาเบ้เก็บอีกแล้วครับ ยอดเยี่ยมฮะ บัญชาการเกมตรงกลางแล้วหักข้อมาสวยจังหวะนี้หมายดีเซโก้ส่งต่อมาสแวนหักอ้อมบัมแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ดีแล้วเราเก็บได้แทงเร็วมาส่งสวยและจ้องนี้หลุดมาดีมากๆมอรันยิงเรียบร้อยโอ้โหสโต๊คซิตี้โอ้โห แม่ทั้งเกมรับและเกมรุกพี่แกตัดได้หมดครับแล้วก็มีช่องมีฉากให้เห็นครับโดยเฉพาะตัวกลางอย่างแบนาบี้ครับพี่แกสเปรย์บอลเนี่ยโอ้โหแต่ละดอกนี่บอกเลยว่าช่องมาเต็มๆ เนี่ยต้องชมครับ holding ของเราเนี่ยถ่ายบอลดีมากและดูครับมันมาเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหมาดีทุกดอกครับสโต๊คซิตี้แล้วครองเกมเหนียวด้วย เอาแล้วโอ้รูปแบบชัดเจนจัดๆครับทุกคนโอ้โหรูปแบบที่เราต้องการเลย นะครับผมว่ากันต่อในอีกราวๆ45 ทีในครึ่งหลังในการอุ่นเครื่องเกมแรกครับทุกคน เซตกันใหม่ครับแนวหลังครับเคาะมา พูบิล ส่งมาสวยครับเซโก้แล้วฝากตรงกลางมาดีครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วแก้มาดีและสโลแวนออกขวาไปมาที่มานโฮปมานโฮปพาจี้แล้วมานโฮปจังหวะนี้เห็นตรงกลางเติมมาแล้วหยอดมามงตั้งแล้วกดโอ้โห เป็นไปได้ครับโอ้โหลูกนี้อย่างสวยเลย โอ้สโต๊กเข้าทำแบบเนียนกริบเลยโอ้แต่จบไม่เนียนเท่าไหร่แล้วบอลจังหวะ2ครับเก็บได้ไบนาบี้แล้วอุ้ยแกล้มลงมายังเก็บได้แล้วหมุนกลับมาเล่นต่อได้ครับโอ้สวยงามมานโฮปจีเข้ามาแล้วมานโฮปมาเองส่งต่อมาช่องนี้ตบเข้ามายิงเรียบร้อยไหมโอ้โหสุดท้ายโอ้ไม่เข้าครับโอ้เหลือเชื่อลูกนี้ แม่เข้าทำกันดีอีกแล้วจะได้กับสโต๊กแล้วเขาหลุดขึ้นมาบ้างครับเอเซจังหวะนี้อันตรายแล้วหลุดขึ้นมายิงติดบล็อกโอ้โหกูดยังมาสไลด์บังได้ทันโอ้เป็นโอกาสแรก เอเดนเซ่ครึ่งหลังเขาบุกได้มากขึ้นครับแล้วมาจังหวะนี้เปิดครอสมาแล้วเราเข้าไม่ถึงแล้วเกือบไปแต่สุดท้ายแม่ และเราสาดเร็วครับด้านหน้ารออยู่ครับมานโฮป เอาบอลลงมานโฮปเอาบอลลงแก้มาที่โซโลแวนพิงก่อนจังหวะนี้พิงก่อนแล้วไปเองจังหวะนี้โซโลแวนเลือกตรงไหนโซโลแวนดึงเข้าขวาแล้วกดเองเลยครับโอ้โหจังหวะนี้เลือกยิงเองบ้างครับ แล้วเรา เก็บได้หมดครับแนวหลังก็เก็บได้ตามจ็อบเลย มาที่แบรดาบี้ ฝากซ้ายไปสวยๆครับช่องนี้อีกแล้วดึงจังหวะมาที่มอรันส่งต่อมาที่เซอร์ลูแวนไม่รอดแล้วครับโอ้โห คือฝั่งเอเนเซ่ครึ่งหลังพยายามนะทุกคนที่จะบุกเราโดยการเปิด แบ็คครับทั้งสองข้างให้ดันสูงแล้วเขาลอยครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังคงดันกองหน้าไว้เหมือนเดิมครับ และเรียบร้อยจังหวะนี้เลือกเลยครับมอรันขวามันโล่งจะจัดแล้วก็ปิดจ็อบได้ไม่ยากครับด้านของสลูแวน ทั้งยิงทั้งจ่ายวันนี้ใช้ได้เลย แล้วหยอดโดงโดมาจังหวะนี้เก็บมาได้แล้วมีโอกาสโต้กลับไม่รู้เวลาจะทันหรือเปล่าแล้วเซเกลสุดท้ายก็หมดเวลาก่อนผู้ตัดสินบอกจบตรงนี้ครับอุ่นเครื่องเกมแรกของสโต๊คครับทรงดีมากครับด้วยสกอร์ 3-0 ถล่มเอเดนเซ่ไปและแต่ละลูกครับทุกคนไม่ได้อวยนะคือมันมีแบบแผนที่ดีมากๆวันนี้ครับ match fact ครับเราครองบอล 70% นะจ่ายบอล 133 ครั้งทุกคนสำเร็จ 90โอ้โหถือว่าสูงนะสำเร็จ 90% ถือว่าสูงนะและ performance แต่ละคนวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสโลแวนเล่นดีมอรันเนี่ยเกินคาดนะเป็นนักเตะจากสโต๊กอยู่แล้วครับวันนี้เล่นดี1ประตูด้วยเบนาเบ้เนี่ยครองเกมค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะเกมรับและก็คุมจังหวะดีมาก มานโฮปนี่ก็ทำไป1ประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมและใช้ได้เลยฮะในรายของบอร์ดบริหารนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคครับในเรื่องของการเซ็นดาวรุ่งเข้าสู่ทีมความสำเร็จนะครับผมของบอร์ดบริหารให้เราจบกลางตารางซึ่งก็ไม่ได้ทะเยอทะยานมากมายแต่โอเคแล้วครับเป้าหมายในปีแรกเนี่ยผมคิดว่า ผมอยากจบเขตเพย์ออฟนะจะพัดจะผูอาจจะได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรากลับมาลุยกันต่อครับในสโต๊กซิตี้ครับใน part ที่2ครับเราจะพาสโต๊กครับเปลี่ยนโฉมจากบอล direct ไปสู่ติกิตาก้าครับและความสำเร็จจะมาเมื่อไหร่ทุกคนก็รอชมกันด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและต้องขอ mark จุดไว้ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ยาวๆทุกคนไม่ได้เป็นซีรีส์แบบ story part เดียวหรือว่า2 part จบเลยครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ ติดตามต่อกันได้ใน part และวันต่อๆไปนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยให้กับ Bigbosswtf คนละ1ไลค์พยายามจะลงคลิปให้ทุกวันแล้วก็หวังว่าเพื่อนจะได้รับชมคลิปของช่อง Bigbosswtf เหมือนเดิมนะ เจอกันใหม่ใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับ